พระเดชพระคุณพระธรรมวัชรบนิพนธศาสตราจารย์ดรอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่ารพอย่างสูงกล่าวพระมหาสุขชัยปิยธรรมชโยผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยผู้สิทธิ์ปลาพึ่งพิธียินดีเป็นอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณในเมตตาเป็นประธานในโครงการบรรพชาสม,านานมเ,ใน,เ,มเน,นในโบสถ์ในธรรมจาร,นร,าร,านราาินี ประจำปีบรศสกราช2 5พ5นอะโรงเรียนพุทธศาสนาวัฒนทิพย์มหาวิทยาลัยมหาวุทาลุงกรราชวิทยาลัยเป็นกล้าจะได้กราบเรียนถวายรายงานมอสังเกตดังต่อไปนี้โรงเรียนพุทธศาสนาวัฒนทิพย์มหาวิทยาลัยมหาสุทาลุงกรราชวิทยาลัยเป็นหน่วยงานสังกัดสำนักสลัดกระทรศาสนาและบริการสังคมปฏิบัติหน้าที่ตามพันธกิจตอบสนองภารกิจมหาวิทยาลัยได้จะให้บริการทาการแก่สังคม กันป้องกันตัวเป็นต้นพระเจนาที่ได้ให้การ,รอบรมให้ความรู้และเตรียมข้อสอบธรรมศึกษาและจัดกิจกรรมเสริมรับสู่ในวันสําคัญในทางพระพุทธศาสนาและในช่วงกิจกรรมในช่วงปิดภาคการศึกษาได้จัดกิจกรรมโครงการประชาสสมาเนนผภาคลุรูร้อนและก็กิจกรรมถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวองค์พระบิยหมหาราช พระบาทสมเด็จพระปรมชนก,กาชกเตัตริมหาภูมิพญาดุษยเดชมหาราชบรมนา,บาถบพิตจึงได้ดกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่13ถึง23ตุลาคมพศ2565ในครั้งนี้มีเยาวชนชายสมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน55คนเยาวชนหญิงจำนวน1 7คนรวมท,ทั้งสิ้นจำนวน72คนโดยรับการจัดสรรกล่องประมาณมาจากมหาวิทยาลัยและ จากผู้มีจิตศรัทธาทั่วไปและกำหนดประกอบพิธีบรรพชาณวัตมหาจุฬาลงกรราชุทิศในเวลา14นาฬิกาโดยมีพระครูวิสิตพัฒนวิฐานเจ้าคณะอำเภอบองน้อยเป็นพระพิชาดำเนินการอบรมตามหลักสูตรไรสิกขาโดยคณะวิทยากรจากในผูรศาสนาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกราชวิทยาลัยโดยมีเปบาหมเพื่อลูกฝังศีลธรรมจริยธรรมปฏิบัติแก่ ในวิธีตรงผมมอบพุทธน้าและพระไตรกิวรท้มั้งบาทกล่าวให้องค์ว่านและสมโติยระคาถาแก่เยาวชนผู้เข้ารับการบรรชาและบวชในธรรม,ดดมจรินีตลอดทั้งคณะศรัทธาสาธุชนเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิพัติปฏิบัติพิธีงานต่ตอไป ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันาทิตย์มจรพระมหารสุภชัยยะธรรมช,ย,รรมชยโยโครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันาทิตย์ทุกท่าน ท่านผู้ช่วยอธิการบุรีฝ่ายประชาสัมพันธ์และเผยแผ่และท่านผู้ช่วยอธิการบุรีฝ่ายบริการสังคมจเจริญพรพ่อแม่ผู้ปกครอง ของนักเรียนทุกท่านทั้งที่มาร่วมอนุโมทนาบุญในห้องประชุมแห่งนี้และที่กำลังรับชมจากการถ่ายทอดทาง MCTV u สวัสดีนักเรียนลูกหลานทุกท่าน ทั้งชายและหญิงที่จะเข้าบรรพชาบวชเป็นสาม,มเณรและบวชเป็นศีลาจารินีทุกท่านนะ <c oughs> ต่วันนี้เป็นวันบุญใหญ่กุศลใหญ่ที่พวกเราทุกท่านประสงค์แสดง กตันอยู่กตาเวทีตอบแทนพระคุณของพระเจ้าอยู่หัวราชการที่ห้าและพระเจ้าอยู่หัวราชการที่9กผู้บริหารของโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอทิตย์เจ้าหน้าที่ทุกท่าน พ่อแม่ผู้ปกครองร้วนปีติชื่นชมยินดีที่เห็นลูกหลานได้พร้อมใจกันมาบรรพชาเป็นสาม,มนเณรและบวชเป็นสารสีราจารินี เป็นการถวายพระราชกุศลที่สำคัญก็คือเป็นการแสดงกระตันยู่กระตะเวทีเป็นลูกเป็นหลานที่ดีของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์เห็นพ่อแม่ผู้ปกครองที่ มาพร้อมเพียงกันอนุโมทนาบุญแล้วก็ทื่นชมยินดีอนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านมาช่วยกันดูแลลูกหลานของเรา งามช่วยกานฝึกฝอนอบรมดูแลตรงนั้นตรงนี้ผลไม้นลามือพอจะให้คำแนะนำสั่งสอนได้ก็ให้คำแนะนำสั่งสอนพอจะเป็นแบบอย่าง แห่งความดีงามได้ก็หาแบบอย่างความดีงามที่จะเป็นตัวอย่างให้ลูกให้หลานของเราได้เอาแบบเอาอย่างในช่วงที่ลูกหลานของเราเป็นเด็ก เป็นเล็กเป็นเยาวชนเนี่ยให้เป็นหลักคิดของพ่อแม่ผู้ปกครองครูบาอาจารย์ทั้งหลายว่าจะให้เห็นสิ่งใดดูสิ่งใดก็หาแต่สิ่งที่ดีๆงามๆเป็นตัวอย่างได้ ทำให้เกิดความสบายใจให้ลูกหลานได้ดูภาษาพระเรียกว่าให้เป็นทัศนานุตริยะให้ดูแล้วมีความอัศจรรย์ใจเกิดศรัทธาเลื่อมใสชื่นชมยินดีจะให้ฟังสิ่งใดก็หาสิ่งที่เป็น สุจริตเป็นความดีงามเป็นคำชมเชยเป็นคำให้กําลังใจเป็นคำแนะนำให้ลูกหลานของเรามีความรู้สึกดีงามซึมซับเอาแบบอย่างผูดยาไพราะเป็นสุจริตเป็นอาหารใจที่ดีงาม รวมทั้งเรื่องอื่นๆช่วยกันดูแลอย่าได้ถือสาเรื่องเล็กๆไม่น้อยที่ลูกหลานของเราดีบ้างไม่ดีบ้างอันนั้นเป็นลักษณะนิสัยธรรมชาติของเด็กแต่ให้เรามีความอดทน อย่าได้เบื่อหน่ายในการที่จะให้คำแนะนำสั่งสอนหรือเป็นแบบอย่างหรือช่วยอุดหนื่นกั้กูลช่วยอุปธรรมบำรุงอย่างเช่นมาช่วยดูแลโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันคิชของมจรอนี้ให้มีกำลังทำกิจกรรมเรื่องนั้นเรื่องนี้ เป็นหูเป็นตาช่วยพ่อแม่ผู้ปกครองอบรมกล่อมเกลาด่านความรู้บัางด่านความประพฤิบ้างแล้วก็ชื่นชมยินดีนะทางโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ยทางท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการเจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์ มีจิตอาสามีความอดทนเอาใจใส่ดูแลอย่างเช่นพระครูวินัยพรท,ทวาชัยถาวรธรมโมเนี่ยไม่เห็นว่ามีความอุดหงุดหงิดไม่พอใจกับิริยามารยาทอาการของเด็กลูกหลาน อันเนี่เกิดจากจิตเมตตาทำให้มีความอดทนไม่เหนื่อยหน่ายหลายท่านโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ก็มีลักษณะนิสัยอย่างนี้แหละช่วยดูแลมาตั้งแต่สมัยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์อาจอา,จอาจสภพามหาเถระได้ก่อตั้งโรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์มา รุ่นแล้วรุ่นเล่าแล้วก็เป็นบุญของมหาจุฬาเป็นบุญของพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายที่เจ้าหน้าที่ครูบาอาจารย์ของโรงเรียนทพุทธศาสนา,าวันอาทิตย์เนี่ยมีลักษณะนิสัยมีเมตตามีความอดทนอยู่กับลูกหลานได้ทุกยุคทุกสมัยนะอันนี้เป็นเรื่องที่น่าอาัศจรรย์ เป็นบุญกุศลก็ทำหน้าที่เป็นหลักส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองก็เป็นกองหนุนมาให้กำลังใจท่านาเราได้อาคารสถานที่ที่เป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็มาช่วยกันดูบริเวณโดร่บบ้างการจัดกิจกรรมบ้าง เรืองข้าวปลาอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคตามฐานะของเราอย่าให้เดือดร้อนคนละเล็กคนละน้อยอและที่สำคัญก็คือมาเป็นกำลังใจให้ลูกหลานของเรานี่แหละมาเรียนเรียนวิชานั้นก็เป็นส่วนหนึ่งละแต่ว่าที่สำคัญก็คือให้มาอยู่ด้วยกันเนี่ย แล้วก็ให้พระท่านฝึกลักษณะนิสัยให้มีระเบียบวินยัยเป็นคนมีระเบียบวินัยช่วยเหลือตัวเองได้ทำโน่นทำนี่ได้จะได้มีความแข้มแข็งเมื่อเติบใหญ่ไปภายหน้าในอนาคตและที่สำคัญบางทีวันในช่วง บางช่วงบางเวลาวันหยุดพ่อแม่มีอิทตุระมีภาระที่จะต้องทําเรื่องนั้นเรื่องนี้ทางครูบาอาจารย์ของพ่อมาเจอรอก็จะได้ช่วยกันดูแลคนละไม้คนละมือนั้นในการดูแลลูกหลานเนี่ยวันนี้เป็นกิจกรรมที่เป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ในวัุประสงค์ด้วยฐานะเป็นลูกเป็นหลานของพระเจ้าอยู่หัวราชการที่ห้าพระเจ้าอยู่หราชการที่เ้า วันนี้วันตรงกับวันสวรรคตรของพระเจ้าอยู่หัวราชการที่เก้าพวกเราลูกหลานเยาวชนมาบันปรชาเป็นสามเณรมาบวชเป็นศีลจารินีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ในฐานะเป็นลูกเป็นหลานท่านเลี้ยง มาแล้วเลี้ยงท่านตอบไม่ต้องหาข้าวปลาอาหารวัดเครื่องอุปโภคบริโภคไปถวายท่านนะเราทำหน้าที่เป็นลูกหลานที่ดีเนี่ยเป็นการเลี้ยงอาหารใจมีประโยชน์ดีพอๆกับอ,อาหารกายนั่นแหละอย่างพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย เราเป็นเด็กเป็นเล็กไม่ต้องไปแสวงหาอาหารที่ไหนจะมาให้ท่านกินให้ท่านรับประทานให้ท่านดื่มแต่เราเป็นลูกเป็นหลานที่ดีนี่พ่อแม่สบายบอกสบายใจให้อาหารใจแก่พ่อแม่ให้อาหารใจแก่ถวายอาหารใจแก่พระองค์ท่านเป็นเด็กเป็นเล็กทำหน้าที่การงานอะไรได้ไม่มากแล้ว ไม่ต้องไปช่วยเหลือหน้าที่การงานของพ่อแม่ผู้ปกครองของพระเจ้าอยู่หัวอะไรแต่ทําหน้าที่ของเราให้ดีเรียนหนังสืออย่าได้เกลียดคร้านในการเรียนหนังสือนะลูกหลานนะเรียนอะไรเรียนไปวิชาความรู้ทำหน้าที่ของเราไม่ให้ พ่อแม่ผู้ปกครองให้ไม่ให้พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงหนักใจเนี่ยก็ถือว่าได้ช่วยทำหน้าที่การงานให้ท่านแล้วก็คือไม่สร้างภาระไม่ทำตัวเป็นปัญหาให้ท่านหนักใจอันนี้ก็ถือว่าช่วยท่านทำการงานแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ทำบุญใหญ่กุศลใหญ่นะลูกหลานให้ไอ้ตั้งใจ บวชกี่วันกี่วันก็ไม่เป็นไรละตั้งตั้งใจบวชทุกปีผมผ้าเหลืองอยู่ใกล้ทิศพระตนัไตรผ้าเหลืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นธรมชัยของพระอริยะ เอาไปห่มที่ไหนเอาไปวางไว้ตรงไหนก็ทําให้ที่นั่นให้สิ่งนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิน้นเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นตั้งใจทําคุณงามความดีพระที่เลี้ยงก็จะได้อบรมสั่งสอนให้ทากิจกรรมฝึกฝนอบรมตัวเองเป็นบุญเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่เป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเองนะลูกหลานทุกท่านขออนุโมโธนนาบุญกับพ่อแม่ผู้ปกครอง อาทุกทุกท่านมาร่วมกันช่วยกันดูแลให้เกิดความดีงามในในบ้านเมืองของเราในท้ายที่สุดนี้รัตนัตยานุภาวีนะรัตนัตยะเตชะสาด้เดนชานุภาพของพระรัตนตรยัยบุญกุศลของพวกเราทั้งหลายที่ได้ร่วมกันบำเพ็ญมา ทรงประวลรังกนาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพละปัจจัยเป็นอุปนิสัยเสอนสวมสึงให้พวกเราท่านทุกคนได้มีกำลังกายกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็งกล้าแก่งมีความสามารถมีสติสมปชัญยะเป็นสัมมาทิฏฐิแต่เพียงฝ่ายเดียวมีความสามารถในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพด้วยนำพารักษาประเทศชาติพระพุทธศาสนา สถาบันพระมหากษาัตริย์ที่หลนเกล้าทั้งสองพระองค์ได้ส่งสร้างสรรได้ส่งสร้างขึ้นมาเป็นมรดกถูกทอดมาให้เราอันหนึ่งนั้นขอเราทุกท่านได้มีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าใน,ในการศึกษาเราเรียนง้อการร่วมทำขององค์สมเดพระสมมาสัมพุทิเจ้าทุกท่านทุกคนทุกที่ภาลตารีการเทิน